สวัสดีครับ แฟนๆ ชาวไทยทุกท่าน ผมต้องขอขอบคุณนะครับในการต้อนรับและความไว้วางใจที่ทุกท่านมีให้กับ Great Wall Motor ด้วยดีตลอดมา วันนี้นะครับเราได้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยด้วยการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ ภายใต้คอนเซปต์ It's time to change ทั้งในด้านการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ด้วยการประกาศแผนการเป็น เอ็กซ์ อี วี Leader ด้วยกลยุทธ์ nine in three หรือ เก้า รุ่นใน สาม ปี ดังที่ได้เรียนไปแล้ว และยังมีการเปลี่ยนแปลงในด้าน User Experience อย่างเต็มรูปแบบ ผ่านประสบการณ์ โอ ทู โอ ที่เราออกแบบใหม่ด้วยข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและพูดคุยกับคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง การเข้ามาเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ และได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำให้ Great Wall Motor ต้องเตรียมความพร้อมในทุกมิติ เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์และประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า โดยวันนี้นะครับ ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอแผนการเตรียมความพร้อมของเรา เพื่อดูแลลูกค้าคนสำคัญดังต่อไปนี้ Network Readiness หรือความเตรียมความพร้อมด้านเครือข่าย ด้วยคอนเซปต์ใหม่ในการทำธุรกิจของ Great Wall Motor เราจะเข้ามาดำเนินการผ่านเครือข่าย สอง รูปแบบ ได้แก่ แบบแรกนะครับ Direct Store ซึ่งจะเป็น Store ที่ทาง Great Wall Motor ลงทุนและบริหารเอง สอง Partner Store จะเป็น Store ที่ทาง Great Wall Motor ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจของเรา โดยคอนเซปต์หลักของร้านของเราก็คือการสร้าง User Lifestyle Space ให้โชว์รูมเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง ที่ User สามารถเข้ามาแบ่งปันช่วงเวลาและประสบการณ์ดีๆร่วมกัน ซึ่งในส่วนของ Partner Store ทุกที่นะครับ นอกจากโชว์รูมที่จะมาพร้อมคอนเซปต์ใหม่แล้ว ยังจะมีพื้นที่ให้บริการเต็มรูปแบบ พร้อมห้องพักลูกค้าและช่องซ่อม ปัจจุบันนะครับ Great Wall Motor ได้เปิด Direct Store แล้วทั้งหมด สาม ที่ คือที่ Central บางนา สอง Future Park รังสิต สาม ที่สีลมคอมเพล็กซ์ และเรามีแผนที่จะเปิดเพิ่มรวมทั้งหมด สิบ แห่งภายในปีนี้ แต่จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือการเปิด Experience Center ภายในไตรมาส สาม ที่ห้างไอคอนสยาม และ Service Flagship Center ภายในไตรมาสที่ สี่ ในส่วนของ Partner Store ผมมีความภูมิใจนะครับ ที่จะเรียนว่าในวันนี้เรามี Partner Store เปิดให้บริการทั้งหมดแล้ว สาม แห่ง ก็คือ Partner Store ที่จรัญสนิทวงศ์ พระราม ห้า และอุดมสุข และเรามีแผนจะทยอยเปิด Partner Store เพิ่มให้ครบ ยี่สิบ แห่งภายในปีนี้ ซึ่ง Partner Store ทุกที่จะมาพร้อมกับโชว์รูมและศูนย์บริการเต็มรูปแบบ โดยรวมแล้วนะครับ ปัจจุบันเรามี GWM Store ทั้ง สอง รูปแบบ เปิดให้บริการแล้วทั้งหมด หก แห่ง และจะเปิดเพิ่มอีก หก แห่งในเดือนหน้า และเรามีแผนจะเปิดเพิ่มให้ครบ สามสิบ แห่งภายในปีนี้ และครบ ห้าสิบ แห่งภายในไตรมาสที่หนึ่งในปีหน้า ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าจะสามารถดูแลและให้บริการลูกค้าของเราได้เป็นอย่างดี ในส่วนของบริการหลังการขายทาง Great Wall Motor ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่ออำนวยความสะดวกและส่งมอบบริการให้ลูกค้าอุ่นใจในการเป็นเจ้าของรถของเราทุกๆด้านผ่านคอนเซปต์ สี่ ซี ดังนี้ C แรกคือ Connected นะครับหรือการเชื่อมต่อนะครับอุ่นใจไปกับการเชื่อมต่อข้อมูลบริการและประวัติการซ่อมแบบ Real Time Centralized และ Accurate ไม่ว่าจะเป็นการเช็คประวัติของรถผ่านระบบ Telematics หรือการนำรถเข้าศูนย์บริการต่างๆ เพิ่มความอุ่นใจนะครับในระบบเชื่อมต่อเข้าสู่ Call Center เพื่อรับบริการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านบริการ Roadside Assistance บน GWM Application และยิ่งกว่านั้นนะครับให้รถของคุณสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment เพื่อรับข้อมูลข่าวสารการจราจร หรือแม้กระทั่งความบันเทิงผ่านระบบสตรีมมิ่งเต็มรูปแบบ Capability นะครับหรือความพร้อมทางด้านบริการ วันนี้นะครับศูนย์บริการ GWM Partner Store ทุกแห่งที่จะเปิดดำเนินการภายในสิ้นปีนี้ พร้อมแล้วที่จะให้บริการลูกค้าด้วยช่องซ่อมรวม สองร้อยห้าสิบหก ช่องซ่อม และอู่สี สิบเอ็ด แห่ง พร้อมคลังอะไหล่ที่จะสามารถส่งอะไหล่ได้ทั่วประเทศภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และรับรองการสั่งอะไหล่แบบเร่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมง ภายในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล และเรายังได้มีการฝึกอบรมช่างเทคนิคอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าช่างของเราทุกคนจะมีทักษะและความรู้ความสามารถในการให้บริการลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุด Convenience นะครับหรือความสะดวกสบาย ด้วยความตั้งใจในการส่งมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้า วันนี้นะครับลูกค้าของ Great Wall Motor สามารถเลือกช่องทางในการเข้ารับบริการได้ถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกการนำรถเข้าศูนย์บริการด้วยตัวเอง สอง การเรียกรับบริการเช็คระยะถึงบ้าน และ สาม การเรียกบริการรับหรือส่งรถเข้าศูนย์บริการ โดยทุกช่องทางนะครับลูกค้าสามารถเรียกใช้บริการผ่าน GWM Application ที่จะเชื่อมต่อประสบการณ์แบบ โอ ทู โอ ทั้งการนัดหมายออนไลน์ การอนุมัติงานซ่อมออนไลน์ การตรวจสอบสถานะงานซ่อมออนไลน์ รวมไปถึงการชำระค่าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ Cost of Ownership หรือค่าบำรุงรักษา ความอุ่นใจนะครับและความมั่นใจในค่าบำรุงรักษาที่คุ้มค่า เป็นสิ่งสำคัญที่เราตั้งใจจะทำให้ All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี คันนี้เป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่มีค่าบำรุงรักษาที่คุ้มค่าที่สุด โดยในระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร รถคันนี้จะมีค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า เอส ยู วี ใน segment เดียวกันกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการออกแบบแพ็กเกจบำรุงรักษาในรูปแบบ Worry Free ด้วยแพ็กเกจอันแรกนะครับ GWM Pro Service Inclusive หรือ จี พี เอส ไอ และ สอง GWM Ultra Service Inclusive หรือ จี ยู เอส ไอ ที่จะทำให้ลูกค้าอุ่นใจไปกับการเป็นเจ้าของรถตลอด ห้า ปี ครับและนี่คือส่วนหนึ่งของความพร้อมทางด้านเครือข่ายและการบริการที่ทาง Great Wall Motor เตรียมไว้เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคน แต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง และถือเป็นหัวใจหลักของประสบการณ์รูปแบบใหม่ ก็คือ GWM Application ที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่จะเชื่อมต่อประสบการณ์ดังกล่าว โดย GWM Application จะมีฟังก์ชันหลักๆ สี่ ด้านดังนี้ ฟังก์ชันแรกนะครับคือ Community ด้วยคอนเซปต์หลักนะครับที่เราอยากให้ GWM Application เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันรถยนต์ทั่วไป เราจึงสร้างฟังก์ชัน Community ให้ลูกค้าและแฟนๆที่สนใจสามารถร่วมพูดคุย ขอความคิดเห็น เสนอแนะ และแชร์ข้อมูลข่าวสารกันได้อย่างเปิดกว้าง ฟังก์ชันที่สองนะครับ E-commerce จะเป็นฟังก์ชันหลักที่จะทำให้ลูกค้าที่สนใจในผลิตภัณฑ์และบริการของเรา สามารถสั่งและชำระเงินผ่านช่องทาง e-commerce ได้อย่างมั่นใจ สะดวกสบาย และปลอดภัย ฟังก์ชันที่สามนะครับ Car Remote จะแปลงให้โทรศัพท์มือถือของลูกค้าเป็น device ที่ใช้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของตัวรถได้จากระยะไกล เช่นการเช็ค location การสั่งเปิดปิดแอร์ สั่งเปิดปิดประตูเป็นต้น และฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ Brand Store ด้วยคอนเซปต์ของเรานะครับที่เราอยากจะให้ความสุขและก็สร้างความสุขให้กับลูกค้า ทุกๆกิจกรรมผ่าน GWM Application ลูกค้าจะสามารถเก็บคะแนน GWM Point นะครับเพื่อนำไปแลกซื้อสินค้าผ่าน Brand Store ที่เราเลือกสรรมาอย่างดี เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้า รวมไปถึงบริการต่างๆ ที่เราจะทำร่วมกับพาร์ทเนอร์ในอนาคต เช่นการแลกของรางวัลร้านอาหารและโรงแรมเป็นต้น ครับและทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆ ที่เราเตรียมไว้เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าคนสำคัญของเรา เพื่อสร้างความมั่นใจในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Great Wall Motor ไปด้วยกัน วันนี้เราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะดูแลลูกค้าของเราให้มีความสุขที่สุด ครับและในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงตั้งตารอคอยกับพระเอกของงานในวันนี้ ผมมีความยินดีนะครับที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์แรกของ Great Wall Motor ในประเทศไทย และเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ All New Haval H six Hybrid เอส ยู วี เชิญรับชมครับ
คุณตามหาชีวิตแบบไหน
We're born to question, we're meant to find a solution. Caught up in the narrow cage, ourself in resolution.
Let's have it all now. The night is young, life's just begun. Come with me now, the world is ours. Let's have it all now. Let's have it all now. Let's have it all now. The night is young, life's just begun.
ฮาวาประเทศ
คุณตามหาชีวิตแบบไหน ถ้าคำตอบของคุณคือทุกอย่าง พร้อมไหมที่จะเปลี่ยน ใหม่ Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี ทุกสิ่งที่คุณตามหา
ตอนนี้ผู้บริหารของเราทั้งสามท่านประจำที่แล้วครับ ได้เวลาที่เราจะประกาศราคา All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี อย่างเป็นทางการนะครับ โดยการนับถอยหลังของข้าพเจ้ากันกันถาวรครับจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี นะครับ รุ่นโปรในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ โอ้โห ราคาดีมากครับ และอีกหนึ่งรุ่นครับ All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี รุ่น Ultra ครับ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาดีทั้งสองรุ่นเลย ได้ทราบราคากันแล้วครับ ตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านกับราคาของรถ เอส ยู วี คันนี้ฮะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ตอนนี้ถ้าใครคิดว่าอยากจะจองรีบจองเลยนะฮะ หรือว่าใครยังไม่จองคุณจะต้องรีบแล้วเพราะว่าตอนนี้ยอดจองเกินคาดหมายมากเลยฮะ ไปวางเงินจองกันเลยฮะ หากท่านใดครับที่จอง Ultra Deal Campaign เอาไว้นะครับ ไปวางเงินจองกันได้ และใครอยากจองเพิ่มเติมนะครับ เตรียมรับ Premier Deal Campaign กันได้เลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของงานในวันนี้นะครับ ได้ทราบราคากันมาแล้วสำหรับคนที่อยากจับจองรถ เอส ยู วี คันนี้ พวกคุณต้องรีบเลย เพราะตอนนี้ยอดจองถล่มทลายเกินความคาดหมายนะครับ คุณณรงค์ได้บอกเอาไว้แล้ว และตอนนี้ผู้บริหารทั้งสามท่านครับ มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆที่ชอบรถ เอส ยู วี คันนี้และอยากจะเป็นเจ้าของไหมนะครับ เรียนเชิญเลยครับ เชิญผู้บริหารทางด้านหน้าเลยนะครับ และขออนุญาตเริ่มจากมิสเตอร์จางแล้วกันครับ เชิญครับ
感谢所有朋友们一直以来对长城汽车的支持与鼓励，我们将尽最大努力为用户提供优质的产品和服务。谢谢大家，卡贡卡。
啊，我真诚的希望呢，长城汽车成为一个为泰国人民创造新体验的汽车品牌，啊，是一个深受泰国朋友们喜爱和信赖的品牌，同时也为大家带来新变化和新体验。谢谢，卡喷卡。
ครับผมขอฝากรถรุ่นแรกของเรานะครับ All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี นะครับที่เราตั้งใจทำงานแล้วก็เตรียมความพร้อมกันมาตลอด หนึ่ง ปีเต็มนะครับเพื่อแฟนๆของเราทุกคน ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่ารถรุ่นนี้จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง และจะทำให้ท่านหลงรักนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะมีการเปิดตัวรถอีก สาม รุ่นภายในสิ้นปีนี้ ใครที่รอ Ora Good Cat หรือรุ่นอื่นๆอยู่อดใจรออีกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้บริหารทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ และนี่ทั้งหมดก็คือ Great Wall Motor ครับ และรถรุ่นแรกนั่นก็คือ All New Haval เอช หก Hybrid เอส ยู วี นั่นเองนะครับ ที่พร้อมให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของแล้วครับ ประสบการณ์รูปแบบใหม่ครับกำลังรอคอยท่านอยู่ อย่าลืมครับ It's time to change ครับ วันนี้หมดหน้าที่ของผมและผู้บริหารทั้ง สาม ท่านแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ